นี่นะคะ วันนี้แม่จะพาน้องแฮมสเตอร์มาวิ่งเล่นในคอกสนามนะคะ คอกสนามนี้นะคะ แม่ซื้อมาให้น้องแฮมสเตอร์โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเป็นคอกสนามสำหรับสัตว์เล็กนะคะ ซี่กรงของเขาเนี่ยจะเล็กมากๆเลยนะคะ ก็คือหนูแฮมสเตอร์เนี่ยจะลอดออกมาไม่ได้เลย นี่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนน่ะ เราพาน้องมาวิ่งในสนามใช่ไหมคะ น้องก็วิ่งแบบไปทั่วเลย เราก็จับไม่ทัน แม่ก็เลยไปซื้อคอกตัวนี้มา ก็จะได้สบายใจเนาะว่าให้น้องวิ่งอยู่ในอาณาเขตที่ปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ น้องมาแล้วนะคะ วันนี้คือสุดหล่อลูก้านั่นเอง ลูก้าเป็นแฮมสเตอร์ของน้องไอซ์นะคะ วันนี้มีพาออกมาเล่นนอกบ้านนะ นี่ ดูสิ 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 เดี๋ยวมีเปิดกรงก่อนนะ กระวนกระวายใจแล้วอยากออกมาเต็มที่แล้ว อึ๊บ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  เอาละ นี่ เห็นไหมคะ น้องก็จะวิ่งอยู่ในนี้นะคะ ก็คือไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลย เราก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องวิ่งไล่ตามจับน้องด้วยนะ แบบปลอดภัยด้วย เพราะแถวบ้านก็จะมีน้องแมวด้วยเหมือนกันนะคะ จากข้างบ้านนะ เราก็จะแบบต้องคอยดูแลใกล้ชิดนิดนึงลูก้าครับ ลูก้าครับ ก็จะรู้สึกแปลกใหม่นิดนึงเนาะ เอ๊ะยังไง <laughs> น้องก็แบบสำรวจสถานที่นะคะ ตอนนี้วิ่งรอบกรงใหญ่เลย หิวแล้วใช่ไหมครับ ลูก้าสำรวจบ้านจนหิวแล้วใช่ไหมลูก ตั้งแต่มีเอาลงมานี่คือยังวิ่งไม่หยุดเลยนะลูก คือเหมือนอยากจะออกตลอดเวลาเลย ขอผมสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ โอ้ อ่าอ่าอ่าวิ่งเข้าวิ่งออก วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้นี่เอง เหนื่อยยังครับ หาแม่ไหม หาแม่ไหม โอ้ หาแม่ไหมครับ ลูก้าลูก ลูก้าครับ ลูก้าครับ หามีมาเร็ว หามีมา มุดใจเลยอ่ะ ขุดใจเลยลูก
ว่า
ลูก้า ลูก้าครับ
กินไหม อยู่ที่เดิมเลย
แล้วน้องก็มาขุดอีกนะคะเนี่ย ขุดอีกแล้ว ลูก้าลูก มีพาออกมาเล่นข้างนอกหนูก็ขุดตลอดเลยลูก้า โอ้โห หันมากินก่อนจะได้มีแรงนะ แล้วก็ไปขุดต่อ